สวัสดีครับ หลังจากที่ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำการโอนเหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็คือเหรียญตัวนี้ โอนมาจาก Bitkub นะครับ ตอนนี้เหรียญเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ถ้ากลับไปดู อี พี ก่อนหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีเหรียญเข้ามาแล้วนะ เหรียญนี้เนื่องจากมันติดลบค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยติดลบไปยี่สิบหกดอลลาร์นะครับ ยู เอส ก็คือ ยู เอส ดี ที นั่นแหละ ก็ตีเป็นดอลลาร์แล้วกันนะครับ ขาดทุนพอสมควร เพราะว่าตอนนี้ราคาเหรียญมันลงนะครับ ราคาเหรียญมันลงมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีก็มาแล้วนะ แป๊บเดียว เดี๋ยวไปดูที่ Bitkub นะครับ ก็จะขึ้นสถานะว่าสำเร็จ แล้วก็มีแท็ก ไอ ดี นะครับ รหัสติดตาม ตัวนี้ก็จะติดตาม transaction ได้นะครับ ค่าธรรมเนียมห้าเหรียญตามที่ทราบกันนะฮะ ถึงปลายทางเรียบร้อย สี่ร้อยสามสิบห้า ค่าธรรมเนียมอีกห้า ก็จะถึงประมาณ สี่ร้อยสามสิบ เรามาดูซิ เข้ามา สี่ร้อยสามสิบ นะครับ เข้ามา สี่ร้อยสามสิบ เหรียญ สี่ร้อยสามสิบ ด็อก ก็รอให้ราคามันขึ้นนะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่กระดานเทรดได้เลย ก็ไปที่การซื้อขายนะครับ อ่า นี่นะครับ ผมซื้อเหรียญนี้มาในรา ในจำนวนเงิน สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นง่ายๆนะครับ ตีไปง่ายๆ ถ้าอยากเราอยากกำไรเราต้องทำให้มันกลายเป็นสัก สามร้อย กว่าเหรียญ ใช่ไหม สามร้อย เหรียญก็เท่าไหร่ ก็ตีไป สามร้อย เหรียญน่าจะหมื่นหนึ่งนะ ก็ต้องทำให้มันกลายเป็นสักหกร้อยเหรียญ แต่ว่าผมแบ่งขายไปครึ่งหนึ่ง ผมแบ่งขายออกไปแล้วครึ่งหนึ่ง แปลว่าเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาตั้งขายนะครับ ในนี้วิธีการขายง่ายมาก <laughs> ผมแค่ตั้งนะ ผมจะขายเหรียญด็อกเนี่ยครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ผมตีความห่างสักชั่วโมงแล้วกัน สูงๆเลยก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหม ในช่วงหนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมงล่ะ ทุกสี่ชั่วโมงก็จะวิ่งที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด งั้นผมไม่ขายขนาดนั้นหรอก ผมก็จะตั้งขายสัก ศูนย์จุดเจ็ด นี่อาจจะยาก อาจจะไปถึงได้ได้ยากหน่อย งั้นผมจะทำความถี่นิดนึง ก็เอา สิบห้า นาทีเนาะ สิบห้า นาที โอ้ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ งั้นทุก สามสิบ ก็วิ่งมาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด อยู่หลายครั้งอยู่ งั้นก็ตีไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด เราก็จะได้มา สามร้อย ยู เอส ดี ที ก็ประมาณสักหมื่นบาทนะครับ โอนเข้ามาเนี่ยมันมีมูลค่าประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทประมาณนี้ แล้วก็มาขายทำกำไรมากขึ้นหน่อยนึงนะครับ ตั้งไว้ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ แล้วก็ตั้งไว้ อ่า เราจะขายที่ราคาเนี้ย ก็จบ อ่าขายได้ก็รอเข้าซื้อเข้าซื้อตอนราคามันต่ำ ก็อันนี้ก็เป็นการ cut loss อย่างหนึ่งนะเราเราเจ็บปวดได้แต่เราต้องยอมเจ็บแล้วก็มาทำกำไรใหม่ อันนี้แล้วแต่เทคนิคเนาะแล้วแต่เทคนิคนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นการตั้งคำสั่งขาย เราก็จะได้คืนมา สามร้อย ยู เอส นะครับ <laughs> ก็เจ็บตัวไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยทำกำไรคืนเอา หรือจะถือยาวๆก็ได้นะแล้วแต่นะครับ ใครอยากจะถือยาวๆไปจนกว่าราคาจะคืนกลับก็ได้ แต่ว่าผมคงไม่ขนาดนั้นนะฮะ เอามาเทรดเล่นอยู่เว็บนี้ เพราะว่ามีการซื้อขายไม่มีการซื้อขายค่อนข้างถี่ เวลาเรามาเทรดมันก็เทรดสนุกนะครับ คือเราตั้งแป๊บเดียวก็ได้ขายแล้ว ถ้าเราตั้งราคาไม่สูงนะ เออแป๊บเดียวก็ได้ปล่อยแล้ว ยกเว้นว่าเออตั้งสูงกว่านั้นก็ ต้องรอเวลานะครับเนี่ยอย่างทุกๆสิบวิเราก็จะเห็นว่ามีการ ซื้อขายเป็นยังไงช่วงนี้ลงช่วงนี้ขึ้นอะไรอย่างนี้ นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ง่ายๆนะฮะเห็นไหมเรื่องการโอนเหรียญเราจะโอนกลับก็ง่ายๆเหมือนกันก็คือขอแค่ใส่ address ปลายทางให้มันถูก นะครับขอ address ปลายทางให้มันถูกอย่าผิดนะถ้าผิดแล้วเอาคืนไม่ได้นะครับ เออต้องบอก address ปลายทางให้มันถูก เราก็จะโอนไปได้อย่างรวดเร็ว โอเคครับเดี๋ยวพบกันใน คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ